การขับรถเรื่องวิธีทำความสะอาดเบาะและพรมปูพื้น สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง การติดตั้งยางปูพื้น การรับคลื่นสัญญาณ ข้อควรทราบ DVD บลูทูธสำหรับรุ่นที่มี EP 99 ตอนที่ 52 วิธีทำความสะอาดเบาะและพรมปูพื้น เพื่อให้ภายในห้องโดยสารแลดูสะอาดเหมือนใหม่อยู่เสมอ เราควรดูแลรักษาดังนี้ เบาะผ้าหมั่นดูดฝุ่นและสิ่งสกปรกออกมาจากเบาะเป็นประจำ เบาะหนังหมั่นดูดฝุ่น ถ้ามีคราบสกปรกอาจใช้น้ำอุ่นๆ ผสมสบู่อ่อนๆเช็ดออก พรม การรักษาพรมที่ดีที่สุดคือทำให้แห้ง ห้ามใช้น้ำล้าง หมั่นดูดฝุ่นหรือเช็ดสิ่งสกปรกออกจากพรม จากนั้นใช้โฟมอย่างดีทำความสะอาดโดยปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ผลิต สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง อย่าใช้สารทำละลายแอลกอฮอล์ น้ำยาล้างกระจก ทินเนอร์ เบนซิน หรือน้ำยาที่มีซิลิโคนและแว็กทำความสะอาดภายในรถ เพราะอาจทำให้สีด่างได้ การติดตั้งยางปูพื้น ยางปูพื้นมีตะขอยึดป้องกันการเคลื่อนไหลขณะใช้งาน อย่าลืมติดตะขอยางปูพื้นเมื่อติดตั้งใหม่หลังการถอดล้างทำความสะอาด การรับคลื่นสัญญาณข้อควรทราบ คลื่นวิทยุอาจติดขาดขาดหายหายในชั้นใต้ดิน อุโมงค์ท่ามกลางอาคารสูง อยู่ห่างไกลจากสัญญาณ ฝนตกฟ้าคะนองหรือเมื่อเข้าใกล้แหล่งกำเนิดคลื่นสัญญาณต่างๆ เช่น เสาอากาศ สถานีวิทยุโทรทัศน์ ฟิล์มกรองแสงที่ผสมโลหะปรอทมีผลต่อการรับสัญญาณของวิทยุรีโมทและสัญญาณ GPS ของระบบ Navigator ด้อยลงไป กดปุ่ม Seek Mode สำหรับช่วยในการหาคลื่นที่ต้องการ ข้อมูลแผนที่อาจปรับไม่ทันสภาพถนนจริงทั้งหมด ควรใช้ระบบ GPS ด้วยความระมัดระวังตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด DVD บลูทูธสำหรับรุ่นที่มีระบบ DVD จะไม่แสดงภาพบนหน้าจอขณะเล่น เพื่อไม่ให้รบกวนสมาธิของผู้ขับขี่ที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ปรับตั้งบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ ตามคู่มือการใช้โทรศัพท์แต่ละรุ่น ควบคู่กับการใช้คู่มือการใช้ Navigator ของรถ